4 รากเหง้าครับของความอ้วน ถ้ารู้ปุ๊บนะผมบอกเลยปลดล็อกทันทีนะข้อที่1นะครับคือกินแบบลืมคิดอันนี้คือเหตุผลอันแรกเลยนะครับที่หลายๆคนนะไม่ทันสังเกตนะครับหลายๆคนเนี่ยกินเพราะว่าพ่อแม่สอนมานะครับหลายๆคนอาจจะเชื่อแล้วว่าอ๋อเด็กทุกคนเนี่ยเหมือนผ้าขาวหมายความว่าเราจะแต่งแต้มอะไรก็ได้นะครับตอนเด็กๆเราอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าข้อมูลไม่พอที่เราจะตัดสินใจว่าอะไรควรทำหรืออะไรไม่ควรทำนะครับแล้วตอนเด็กๆเราจะเห็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับคือควรทำนะครับแล้วตอนเด็กๆเราจะเห็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะครับคือ เราจะเห็นพฤติกรรมลักษณะที่ว่าพ่อแม่มักจะพยายามบอกให้เราว่าให้ทานข้าวเยอะๆโอ้โหปรบมือใหญ่เลยลูกทานข้าวเก่งนะเขาก็พยายามจะบอกให้เราทานข้าวเยอะพอเราโตขึ้นมาหน่อยนึงเริ่มเรียนหนังสือนะพ่อแม่ก็บอกว่าให้กินข้าวเยอะๆจะได้มีแรงไปเรียนจะได้มีแรงไปทำงานซึ่งเขาสอนถูกนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายของคนเรามันเปลี่ยนไปพอเราอายุมากขึ้นเราไม่ได้ใช้แรงเยอะเราไม่ได้ไปเล่นกีฬาเตะฟุตบอลเล่นวอลเลย์บอลกระโดดยางที่โรงเรียนนึกภาพไหมครับตอนไปโรงเรียนนะเช้าก็กระโดดยางผู้หญิงนะครับกลางวันก็กระโดดยางเย็นก็กระโดดยางแล้วรอผู้ปกครองมารับสมัยก่อนเราออกกำลังกายแทบจะวันละ3รอบเราคิดแบบเนี้ยวันละ3รอบผู้ชายก็เตะบอลตอนเช้าเหงื่อท่วมเลยก่อนเข้าเรียนกลางวันก็มาเตะบอลเย็นก็เตะบอลรอผู้ปกครองมารับเหมือนกันผลสุดท้ายเราออกกำลังกายวันละ3รอบแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นเรากินข้าวเยอะเรากินแป้งเยอะเรากินขนมปังเยอะเรากินน้ำหวานเรากินโค้กเรากินเป๊ปซี่อะไรต่างๆมากมายสมัยก่อนนะโรงเรียนผมมีซุ้มพวกน้ำอัดลมขายเป็นเรื่องเป็นราวเลยสมัยก่อนนะแล้วขายแต่น้ำอัดลมด้วยนะซุ้มนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราออกกำลังกายเยอะเรากินเยอะเราไม่อ้วนอันเนี้ยไม่แปลกนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพอเราเริ่มเข้าวัยทำงานเราไม่ได้เตะฟุตบอลหรือกระโดดยางเช้ากลางวันเย็นและหมายความว่าจำนวนเวลาในการออกแรงของเราเนี่ยมันลดลงหมายความว่าพลังงานของเราเนี่ยในการใช้แต่ละวันก็ต้องลดลงถูกต้องไหมในเมื่อลดลงแต่เรายังกินข้าวเท่าเดิมนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผู้ใหญ่เขาไม่ได้สอนเราต้องมาเรียนรู้เองว่าอ๋อแสดงว่าเวลาที่เราเนี่ยกินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นข้าวแป้งน้ำตาลก็จะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดแล้วร่างกายรู้ว่าถ้าน้ำตาลลอยอยู่ในกระแสเลือดนานๆจะส่งผลเสียทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายร่างกายก็พยายามเปลี่ยนน้ำตาลที่เกินความจำเป็นเนี่ยไปอยู่ในรูปของ fatty acid หรืออยู่ในรูปของไขมันบางทีก็อยู่ในรูปของไขมันพอกตับบางทีก็ไปพอกอยู่ใต้ผิวหนังที่พุงที่ต้นแขนต้นขาแล้วแต่ลักษณะทางพันธุกรรมถ้าใครก็ตามเป็นแบบทรงกระบอกก็ หมดเลยนะครับ ไขมันเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยกระจายเท่ากันบางคนเป็นแบบเขาเรียกลูกแพรลูกแพรก็ไปใหญ่ข้างล่างบางคนเป็นแบบแอปเปิลก็ไปใหญ่ข้างบนนะครับบางคนเป็นแบบทรงนาฬิกาทรายก็ใหญ่ทั้งข้างบนและใหญ่ทั้งข้างล่างอันนี้เป็นเรื่องของพันธุกรรมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะรู้เลยว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราอ้วนขึ้นเพียงเพราะว่าเราใช้พฤติกรรมการกินเหมือนเดิมเหมือนตอนเด็กๆมาใช้ตอนผู้ใหญ่ซึ่งกิจกรรมไม่เท่ากันผมมีงานวิจัยอันนึงจะให้ดูนะครับ วิธีการของผมก็คือแทนที่เราเนี่ยจะลดข้าวแป้งน้ำตาลอย่างเดียวแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับลองสังเกตดูนะครับคิดตาม เวลาที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงหลายคนจะประสบปัญหาว่าพอลดข้าวแป้งน้ำตาลลงแต่ไม่เพิ่มอย่างอื่นเข้าไปในมื้ออาหารจะเกิดความหิวเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือมันมี receptor หรือตัวรับความรู้สึกอยู่ที่กระเพาะอาหารเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงแต่เราไม่เติมโปรตีนไม่เติมใยอาหารเข้าไปนะครับเรากินอาหารเข้าไปเราจะรู้สึกว่า receptor หรือตัวรับความรู้สึกของกระเพาะอาหารเนี่ยมันไม่ได้ถูกกระตุ้นเพราะว่ากระเพาะมันไม่ยอมกางออกใหญ่เท่าเดิมที่เรากินทุกวันมันเลยทำให้เรารู้สึกหิวนะครับดังนั้นในงานวิจัยเนี่ยช่วยได้ดีมากเลยนะครับใครมีโอกาสนะครับก็ไปอ่านซ้ำได้เขาบอกว่าเวลาที่เราลดความอ้วนโดยการควบคุมนะครับ พลังงานจากข้าวแป้งน้ำตาลให้ลดลงนะครับแนะนำให้เพิ่มโปรตีนเข้าไปโปรตีนที่เพิ่มเข้าไปนะครับจะช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอโปรตีนที่เพิ่มเข้าไปเนี่ยจะไปเวลาถูกย่อยแล้วมันจะวิ่งไปที่สมองนะครับแล้วไปบอกสมองว่าตอนนี้มีสารอาหารสำคัญเข้ามาคือโปรตีนพอโปรตีนเข้าไปมันจะมีความรู้สึกอิ่มแบบใหม่ไม่ใช่อิ่มเพราะว่าตัวรับสัมผัสที่กระเพาะแล้วนะครับมันจะไปอิ่มเนื่องจากมีจำนวนโปรตีนเข้าไปในร่างกายพอสมควรดังนั้นเวลาที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงนะครับแล้วอยากให้อิ่มเหมือนเดิมนะครับต้องเพิ่มใยอาหารอย่างเช่นผักหรือผลไม้ที่หวานน้อยแล้วก็กินโปรตีนจากอาหารเข้าไปอย่างเช่นโปรตีนจากอาหารเช่นไข่นะครับไข่กินทั้งเต็มใบหรือว่ากินเฉพาะไข่ขาวก็ได้ใครที่คอเลสเตอรอลสูงกังวลกินเฉพาะไข่ขาวใครที่เป็นแบบผมก็คือ ไม่เคยคอเลสเตอรอลสูงเลยนะครับหลังจากกินไข่ก็สามารถกินไข่เต็มใบได้เลยไม่ชอบไข่เปลี่ยนเป็นปลาได้ ไม่ชอบปลาเบื่อและเปลี่ยนเป็นเนื้อทุกชนิดได้ไม่ชอบเนื้อเปลี่ยนเป็นอาหารทะเลทุกชนิดได้ไม่ชอบอาหารทะเลวนกลับมากินเป็นธัญพืชก็ได้นะครับสังเกตไหมครับว่าผมไม่ได้บอกว่าการที่เราลดความอ้วนเราจะต้องลดปริมาณอาหารลงแล้วทนหิวเน้นคำนี้เลยนะครับหลายคนไปคิดเอาเองว่าเฮ้ยจะต้องทนหิวผมบอกว่าไม่ใช่ครับวิธีการลดความอ้วนมีหลายแบบมากเลยมีหลายสูตรมากๆนะครับทั้งนับแคล low carb high protein นะครับ very low carb Atkins keto Carnivore diet บางคนใช้เป็นลักษณะของวีแกนหรือกิน clean ได้หมดนะฮะนับแคลได้หมดเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก่อนเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะครับอยากลดความอ้วนอย่า กำหนดท่าไม้ตายเฉพาะไม่มีครับท่าไม้ตายเฉพาะไม่มีนะครับสูตรลดความอ้วนที่ดีที่สุดไม่มีบนโลกใบนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกสูตรไหนดังนั้นไปเลือกตามใจได้ครับแต่เพียงแต่ว่าหมอทีมเนี่ยจะเน้นมื้อเช้าหรือมื้อแรกอย่างราชามื้อกลางวันให้กินข้าวเนี่ยครึ่งหนึ่งของมื้อเช้ามื้อเย็นเน้นโปรตีนกับผักนะครับส่วนใครก็ตามที่ชอบแบบกิน3มื้อนะครับจะไปเรียนเพิ่มเติมก็มีคอร์สอยู่นะครับไปดูแล้วกันนะครับ CF แล้วก็ไปถามทีมงานว่าขอดูรายละเอียดสารบัญคอร์สที่ชื่อว่าเทคนิคการลดความอ้วนที่คน 99% ไม่รู้นะครับถ้าใครชอบ2มื้อก็ขอดูคอร์ส IF ใครที่สามารถกำจัดข้าวแป้งน้ำตาลออกไปได้เลยชอบลดความอ้วนแบบเร็วๆนะครับทรมานนิดหน่อยแต่ลดได้เร็วแนะนำสูตรคีโตแบบนี้เป็นต้นนะครับข้อที่2คือการรู้แต่ไม่ทำหมายความว่าไม่รู้นะครับหลายคนบอกว่าฉันรู้อยู่แล้ว นะครับว่าต้องออกกำลังกายฉันรู้อยู่แล้วว่าเมื่ออายุเกิน30ฉันจะอ้วนขึ้นง่ายกว่าปกติฉันรู้อยู่แล้วว่าลดข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นแล้วฉันจะผอมลงฉันรู้อยู่แล้วว่าข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วเปลี่ยนเป็นไขมันได้ฉันรู้อยู่แล้วฉันฟังมาเยอะความรู้ท่วมหัวเลยนะครับแต่เราไม่เคยทำในสิ่งนั้นแสดงว่าเราไม่รู้นะครับหลายคนบอกว่าเวลาที่เรามีความรู้อยู่ในหัวเราถือว่าเรารู้แล้วผมบอกว่าไม่ใช่นะครับ ความรู้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นการกระทำเรียกว่าไม่รู้นะครับความรู้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นการ action สำหรับผมเองนะผมถือว่ายังไม่รู้นะครับเราไม่สามารถเชื่อมต่อความรู้ในสมองนะครับเข้ามาสู่ในโลกความเป็นจริงได้แสดงว่าเรารู้แค่บางส่วนอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าก็เรารู้ไงว่าเวลากินข้าวแป้งน้ำตาลมากขึ้นเนี่ย แล้วทำให้อ้วนขึ้นแต่ฉันก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าฉันยอมอ้วนขึ้นลองคิดตามนะครับบางคนบอกว่าฉันยอมอ้วนนิดนึงคำถามก็คือถ้าเรายอมรับมันได้แล้วเราจะไปลดความอ้วนทำไมจริงๆแล้วเราอยากลดความอ้วนเรายอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ต่างหากถูกต้องไหมครับดังนั้นพอเราเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วฉันรู้แต่ฉันยังไม่มีวิธีการว่าทำยังไงที่ฉันจะลดข้าวแป้งน้ำตาลลง นะครับ แล้วยังอิ่มเท่าเดิมสังเกตไหมครับว่าเรารู้ว่าต้องลดข้าวแป้งน้ำตาลแต่เราไม่รู้ช่องว่างตรงนี้ว่าทำยังไงที่ลดข้าวแป้งน้ำตาลลงแล้วยังอิ่มเท่าเดิมคือการเพิ่มโปรตีนกับผักเข้าไปในมื้ออาหารนะครับนั่นเองนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรานะครับรู้แต่ไม่ทำผมบอกได้เลยว่าแสดงว่าเรายังขาดความรู้ที่อยู่ตรงกลางที่เชื่อมระหว่างความรู้ในหัวกับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับถ้าเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บเราจะเข้าใจมากขึ้นเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราบอกว่าเรารู้แต่เรายังทำไม่ได้แสดงว่าเรายังไม่รู้ครับไปหาเพิ่มเติมนะผมมีงานวิจัยอันหนึ่งมาให้ดูนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบการออกกำลังกายตั้งแต่เด็กๆผมเป็นคนที่เป็นลมพิษ บ่อยๆ เวลาที่มีเหงื่อออกนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเหงื่อออกเมื่อไหร่นะครับ จะมีผื่นขึ้นเต็มตัวเลยดังนั้นผมไม่ชอบการเล่นกีฬา แต่คำถามก็คือจากคนที่เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่ไม่เคยชอบเล่นกีฬาเลยมาตลอดชีวิตทำไมวันนี้ออกกำลังกายทุกวันเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมมีความรู้ในหัว ผมรู้แล้วว่าการออกกำลังกายดี แต่ผมมีปัญหาว่า ผมจะมีปัญหาเรื่องผื่นขึ้นตอนออกกำลังกายตลอด ผมก็เลยไม่สามารถออกกำลังกายได้ในโลกของความเป็นจริง ผมก็ไปหาสาเหตุต่อว่าเฮ้ยแล้วทำยังไงดีให้ผื่นไม่ขึ้นจนผมหาเจอ ผมสังเกตเห็นว่าเวลาที่เราเนี่ยอาบน้ำอุ่นก่อน จนรู้สึกว่า รูขุมขนมันเปิดออกนะครับ แล้วผมค่อยไปออกกำลังกาย ผมพบว่านะครับผื่นผมจะขึ้นน้อยลง อันนี้เฉพาะตัวผมอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่หลักการทางวิชาการอะไร แต่ผมสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่อาบน้ำอุ่นก่อน แล้วพอไปออกกำลังกายผื่นผมขึ้นน้อยลง แล้วผมสังเกตเห็นว่าถ้าผมออกกำลังกายไม่เกิน 15 นาที ผมจะไม่ค่อยมีผื่นขึ้น เวลาผมออกกำลังกายนะครับ แล้วถ้าเสื้อผ้าผมเนี่ยมันคับ เสื้อผ้ามันจะเสียดสีอยู่บนผิว แล้วทำให้เกิดเป็นเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าเหมือนคล้ายๆกับ pressure urticaria ก็คือเป็นผื่นที่เกิดจากเสื้อผ้ามันสี ผมก็เลยใส่เสื้อผ้าหลวมๆไปวิ่ง แล้วผมพบว่าผมหาจุดได้แล้วว่า ผมมีความรู้ว่าการออกกำลังกายดี ผมรู้แล้วว่าทำยังไงไม่ให้ผื่นขึ้นเยอะ ผมก็เลยสามารถออกกำลังกายตลอดชีวิตได้แล้ว สังเกตไหมครับว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เราสามารถนะครับแก้ไขปัญหาแล้วทำให้มันเนี่ยกลายเป็นโลกของความเป็นจริงได้ ผมจะผูกวิธีการออกกำลังกายนะ ง่ายๆนะ กับกิจวัตรประจำวัน ผมอาจจะไม่ได้ฟิกเวลานะครับ แต่ผมจะออกกำลังกายก่อนแปรงฟันเสมอนะครับ หมายความว่าถ้าผมไม่ออกกำลังกาย ผมจะไม่ได้แปรงฟัน นี่วิธีการผูกการออกกำลังกายผมเป็นแบบนี้ อย่างเมื่อเช้าผมดึงข้อไปประมาณ 12 ครั้ง เสร็จปุ๊บผมมาทำท่าแพลงค์นะครับ ต่อนะครับ แล้วก็มาทำกำลังกายหลังแขนนะ แล้วก็มาออกกำลังกายทำ Diamond Push Up วิดพื้นนะครับ ให้กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยมันถูกกระตุ้นแล้วขยายตัวออกนะครับ สังเกตไหมครับว่าผมทำสิ่งเหล่านี้เสร็จปุ๊บภายใน 5 นาทีเสร็จแล้ว แล้วผมก็เข้าไปแปรงฟัน ทุกครั้งผมผูกกับการแปรงฟันดังนั้นก่อนแปรงฟันผมจะเอ๊ะ ผมลืมทำอะไรหรือเปล่า ผมลืมออกกำลังกาย ผมจะไปออกกำลังกายก่อนเสมอนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่รู้จะวิธีแก้ยังไงให้การออกกำลังกายเนี่ยมันกลายเป็นชีวิตประจำวัน ให้ผูกการออกกำลังกาย กับกิจกรรมบางอย่าง บางคนออกกำลังกาย ก่อนอาหารมื้อเย็นก็ได้นะครับ ใครจะออกกำลังกายก่อนอาหารมื้อเย็น ใครจะออกกำลังกายก่อนอาหารมื้อเช้า ใครจะออกกำลังกายก่อนอาหารมื้อเที่ยง หรือใครจะออกกำลังกายหลังอาหารมื้อเช้า เที่ยงหรือเย็นก็ได้ ไปผูกแบบนี้แล้วมันจะกลายเป็นว่าเราจะเห็นผลนะครับ ผมอยากจะให้ลองสังเกตดูนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะมีอารมณ์บางอย่างนะครับ เพื่อสร้าง เหตุผลที่ไม่ใช่เหตุผลนะครับ อย่างเช่นนะครับ เวลาเราคิดว่าเวลามีประจำเดือนห้ามออกกำลังกาย ลองย้อนกลับถามไปนะครับ ลองย้อนกลับไปนะครับว่า ทำไมการมีประจำเดือนถึงห้ามออกกำลังกาย ลองคิดตามนะคิดช้าๆนะครับแล้วเราจะเข้าใจ การมีประจำเดือนห้ามออกกำลังกายการเดินถือว่าเป็นการใช้แรงใช่ไหม ถ้าการเดินถือเป็นการใช้แรงวันที่มีประจำเดือนห้ามลุกจากเตียงใช่ไหม คิดตามนะครับ ถ้าเราบอกว่าการออกแรงไม่ควรทำเวลาที่เรามีประจำเดือนแสดงว่าเราห้ามเดินจากลุกจากเตียง3วันที่เรามีประจำเดือนใช่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ใช่แสดงว่าการมีประจำเดือนไม่ได้เป็นข้อห้ามในการออกกำลังกายคำถามถัดมาเวลาจะถามต่อว่าแล้วทำไมเราถึง ช่วงมีประจำเดือนแล้วเราถึงไม่อยากออกกำลังกายเพราะเราปวดท้องน้อยใช่ไหม แสดงว่าสิ่งที่ทำให้เราไม่อยากออกกำลังกายคืออาการปวดท้องน้อยช่วงมีประจำเดือนไม่ใช่เป็นเพราะว่าห้ามออกกำลังกายต้องแยกกันให้ออกนะครับพอเราคิดตามแบบนี้เราจะเข้าใจสัจธรรมบางอย่างว่าบางครั้งเราใช้อารมณ์บางอย่างมาสร้างเหตุผล อยู่เหนือเหตุผลเลยโดยที่บางครั้งมันไม่ได้มีหลักฐานทางวิชาการอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะอ้างอิงหลักฐานวิชาการเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าช่วงที่มีประจำเดือนสามารถออกกำลังกายเบาๆได้ที่ไม่ทำให้มีอาการปวดท้องน้อยดังนั้นหมายความว่าถ้าแต่ละคนมีอาการปวดท้องน้อยไม่เท่ากันนะครับบางคนตื่นขึ้นมามีประจำเดือนปุ๊บปวดท้องน้อยเลยนะครับอันนั้นก็คือออกกำลังกายอาจจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าแค่ลุกขึ้นจากเตียงก็ปวดท้องน้อยแล้วเราก็จะไม่แนะนำให้ออกกำลังกายแต่ถ้าเกิดเป็นแบบแฟนผมเขาไม่มีอาการปวดท้องน้อยอะไรสมัยก่อนนะครับเขาก็มีประจำเดือนแล้วเขาก็มีเลือดออกสัก 2-3 วันแบบนี้เขาก็สามารถไปเดินออกกำลังกายกับผมตอนเช้าๆได้แบบสบายๆสังเกตไหมครับแฟนผมไปเดินออกกำลังกายตอนเช้ากับผมได้ 5-15 นาทีจนน้ำหนักแฟนผมจาก 90 กิโลกรัมหลังคลอดนะครับเหลือแค่ 59 กิโลกรัมหลังคลอดนะครับลดไปประมาณเท่าไหร่ครับลดไป 30 กิโลกรัมโดยประมาณถ้าเราเริ่มคิดแบบนี้นะครับเราจะรู้เลยว่าส่วนใหญ่ที่เราคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่าเหตุผลนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะเคยสังเกตเห็นคือบางครั้งเนี่ยเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เราแบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้ว่าเราบอกว่าเนี่ยเราต้องอดใจประมาณ3เดือนเพื่อเราจะไม่กินของอร่อยนะครับเราไม่กินของอร่อย เพื่อเราจะได้ผอมลงนะครับเราย้อนกลับไปนะครับเวลาที่เราคิดแบบนี้แสดงว่าเรากำลังจะบอกว่า น้ำตาลกินเราอ้วนใช่ไหมแป้งกินเราอ้วนเลยห้ามกินใช่ไหมขนมปังกินแล้วอ้วนใช่ไหมผมบอกไม่ใช่นะครับไม่มีอาหารใดที่หมอทีมห้ามเลยคิดตามนะไม่มีอาหารใดที่หมอทีมห้ามเลยนะครับข้าวก็กินได้แป้งก็กินได้น้ำตาลก็กินได้เพียงแต่ว่าถ้าเรากินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นเราจะอ้วนขึ้นแต่ทุกวันเราสามารถกินได้อยู่แล้วสมมุตินะครับ หลายคนอาจจะเคยสังเกตเห็นว่าในแต่ละวันเราสามารถกินข้าวได้กี่ทัพพีเราไม่อ้วนอย่างเช่นบางคนกินข้าวได้4ทัพพีแบบผมสมมุติว่าตอนเช้าเรากิน2ทัพพีกลางวันกิน2ทัพพีเย็นไม่กินสมมตินะครับแล้ววันนี้เราอยากกินเบเกอรี่ตอนกลางวัน เบเกอรี่1ชิ้น เข้าไปในมื้อกลางวัน เราอาจจะลดข้าวมื้อกลางวันลง1ทัพพีแบบนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ก็หมายความว่าเราสามารถกินเบเกอรี่ได้ เราสามารถกินไอติมโคนได้ เราสามารถกินสเวนเซ่นได้ เราสามารถกินพายได้ เราสามารถกินแฮมเบอร์เกอร์ได้ เราสามารถกินทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ในปริมาณพอเหมาะ คำถามคือทำไมต้องอดของอร่อยด้วย เราก็กินแค่พอหายอยากไม่ได้เหรอ เรากินทุกวันไม่ได้เหรอ แฟนผมจะชอบกินอาหารอย่างหนึ่งมากเลยตอนช่วงลดความอ้วนนะ แล้วผมให้เขากินตลอดเลย คือพวกชีสเค้ก เค้กสตรอเบอรี่ หรือว่าแม้แต่พวกครัวซองจากสตาร์บัคเขาจะชอบมากเลย ผมให้เขาซื้อมาทุกวันเลย ซื้อมารอเลย กินไม่กินก็ไม่เป็นไรครับ ซื้อมาก่อน เพราะว่าผมสังเกตเห็นว่า ผู้หญิงนะครับ โดยเฉพาะแฟนผมเนี่ยจะมีลักษณะบางอย่างที่ เห็นเป็น pattern เลยว่าบางทีเนี่ยเขาซื้อเสื้อสวยๆมาไว้ในตู้นะ แล้วไม่ใส่เขารู้สึกมีความสุขแหละ ผมเลยจับได้ว่าแฟนผมเนี่ยเขามีอารมณ์แบบเนี้ย คือซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาไว้ เผื่องานเลี้ยงของเพื่อน เผื่องานแต่งงานของเพื่อน เผื่องานรื่นเริงต่างๆ แต่เขาไม่ได้ใส่ เขารู้สึกมีความสุข หรือบางครั้งเขาซื้อเสื้อผ้ามานะ เขาใส่ตู้ไว้ แล้วปรากฏว่าเขาใส่ไม่ได้ มันอาจจะหลวมไปหรืออาจจะคับไป แต่เขามีความสุขตั้งแต่ซื้อแล้ว ผมก็เลยบอกแฟนว่าอยากซื้ออะไรมาให้ซื้อมาเลย ไม่กินก็แค่ทิ้ง เราเสียตังค์เรารับผิดชอบเงินที่เราเสียเอง เพราะแฟนผมก็เป็นคนจ่ายตังค์ ผมไม่ได้เป็นคนจ่ายอยู่แล้วนะครับ ผมก็แค่บอกเขาว่าก็ซื้อมาเลย แต่ผลสุดท้ายตอนนี้เขาไม่ได้ซื้อเบเกอรี่ เขาไม่ได้ซื้อขนมพวกนี้มาไว้แล้ว เพราะเขารู้ว่า เขาไม่จำเป็นต้องกินแล้ว เขาโอเค แต่ตอนแรกอ่ะเขารู้สึกว่าเขาอยากกิน ผมบอกให้ซื้อมาเลย ซื้อเสร็จปุ๊บผมก็บอกเขาว่างั้นเดี๋ยวผมชวนกินข้าวไรซ์เบอร์รี่2ทัพพี ไข่2ฟองตอนนั้นนะ แล้วก็กับข้าว2อย่างผมให้เขากินแบบนี้ก่อน แล้วเสร็จปุ๊บเหลือท้องนิดๆให้กินขนมที่เขาซื้อมา ผลสุดท้ายเนี่ยพอทำแบบนี้บ่อยๆ เขาเริ่มรู้ว่าขนมเขาเนี่ยได้กินบ้างไม่กินบ้างเพราะเขาอิ่มซะก่อนนะ ผลสุดท้ายเขาก็เลิกที่จะซื้อเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เขามีความสุข เขารู้สึกว่าการที่เขาได้ซื้อขนมมาก็เหมือนที่เขาซื้อชุด แล้วไม่ได้ใส่แต่เอามาไว้ในตู้ครับ ดังนั้นผมเลยบอกว่าการที่เรามีความเครียดในการลดความอ้วนเนี่ย ไม่ดีต่อการลดความอ้วนนะครับ เราต้องทำให้มันมีความสุขบ้าง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นปัญหาจากถ้าเราแก้จากจุดนี้ได้นะครับ มันจะช่วยทำให้นิสัยของการลดความอ้วนเราเปลี่ยน ข้อที่4คือความรู้เปลี่ยน นิสัยจะเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าความรู้เปลี่ยนนิสัยจะเปลี่ยนเลย ผมเคยเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ชายเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วเนี่ย ผมตอนนั้นอายุ 30 ผมคิดว่าก็ตามที่เรียนมาเนาะ อายุมากขึ้นนะครับ มีเวลาออกกำลังกายน้อยลงมันก็ต้องอ้วนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วผมก็คิดว่าการที่คนอายุ 30 อ้วนขึ้นหนัก 85 มันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วตอนนั้นผมเป็นหมอที่เอกชนด้วย ตัวผมใหญ่ขึ้นใช่ไหมผมก็แค่ซื้อเสื้อพุงผมใหญ่ขึ้นจากเอวตอนนั้นเอวผมประมาณ26มั้งถ้าจำไม่ผิด25 26อ่ะขึ้นมา37 38นิ้วอ่ะผมก็แค่ซื้อเข็มขัดถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นซื้อเข็มขัดยี่ห้อน่าจะเป็นแอโร่มั้ง นะครับมันจะยาวหน่อยแล้วมันก็เป็นเข็มขัดแบบไซส์ฝรั่งอ่ะ สามารถเจาะรูเพิ่มได้เยอะนะครับแล้วก็ซื้อกางเกงไซส์ฝรั่งไซส์ใหญ่ๆอ่ะ38นิ้วรอบเอวอ่ะผมก็แค่เอาเงินไปจ่ายตังค์ซื้อเสื้อผ้าใหม่มาผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้อึดอัดอะไร ดังนั้นปัญหาก็คือความรู้ในหัวเนี่ยผมมีความรู้จำกัดอยู่แค่ว่าคนอายุ30หนัก85รอบเอว38นิ้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ก็เป็นเรื่องปกติอะ แต่วันหนึ่งความรู้ผมเปลี่ยนตรงไหนไหมครับเดี๋ยวผมให้ทีมงานผมเอาภาพขึ้นให้นะครับ มีวันหนึ่งนะผมก็เริ่มรู้สึกว่าผมอยากลดความอ้วนแล้วเพราะว่าน้ำตาลผมเพิ่มขึ้นไขมันผมเริ่มเพิ่มขึ้นความดันผมเริ่มเพิ่มขึ้นตัวบนความดันผมนี่กระโดดประมาณ130กว่าๆเลยนะครับผมมีไขมันพอกตับมีพังผืดที่ตับโรคกระเพาะผมเริ่มกำเริบมากขึ้นนะถึงแม้ว่าผมจะกินครบ3มื้อผมเริ่มเป็นกรดไหลย้อนนะครับแล้วผมเริ่มปวดเข่าข้างซ้ายซึ่งผมเคยอุบัติเหตุตอนเล่นกีฬาตอนม.3 อ่ะแล้วมันมากำเริบอาการหนักขึ้นตอนน้ำหนัก85กิโลกรัมแล้วผมก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าผมเป็นไขมันพอกตับกับพังผืดที่ตับถ้าปล่อยไว้ผมจะเป็นตับแข็งโดยที่ไม่ต้องดื่มแอลกอฮอล์แม้แต่เพียงหยดเดียววันนั้นปุ๊บเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตผมเลยผมก็เลยคิดว่าอ้าวโอเคแล้ว ผมก็ต้องมาหาเหตุผลก่อนว่าคนที่หนัก85กิโลกรัมแล้วมีความรู้ในหัวว่าคนอายุ30อ้วนเป็นเรื่องปกติเนี่ยทำยังไงผมก็ไปเจอ คนเยอะมากเลยนะครับทั้งคนเอเชียคนยุโรปคนอเมริกานะครับภาพที่จะขึ้นบนจอนะครับจะเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุประมาณ70ปีนะครับผู้หญิงคนนี้ลดความอ้วนตอนที่อายุตัวเองประมาณ70นะครับดังนั้นหมายความว่า เขาอายุมากกว่าเราอะ เป็นเท่าตัวนะครับเขายังสามารถลดความอ้วนได้นะครับผมเจอดร.เจฟฟี่นะครับผมเจอโอ้เยอะมากเลยนะครับจำชื่อไม่ได้อะแต่ทุกคนอายุ60ขึ้นไปหมดเลยอะแล้วสามารถลดความอ้วนได้ เกิดอะไรขึ้นไหมครับพอความรู้ในหัวผมเปลี่ยนเฮ้ยคนแก่ทำได้ ผมอายุ30เองผมทำได้ แน่นอนแค่ยังไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับแล้วเราก็เริ่มเปลี่ยนใหม่ครับพอความเชื่อเราเปลี่ยนใช่ไหมครับความรู้เราเปลี่ยนความเชื่อเราเปลี่ยนนิสัยเราเปลี่ยนเลยครับผมก็กลับมาหาว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถผอมลงได้แบบคนเหล่านั้นนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ที่ช่วยทำให้ชีวิตและสุขภาพในทุกๆด้านดีขึ้น สามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับใน YouTube Facebook IG TikTok ได้เลยนะครับ ส่วนใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยความรู้นี้ดีและสามารถช่วยให้คนอื่นเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้สามารถแชร์ได้เลยนะครับ ส่วนผมหมอทีมนะครับจะให้ทีมงานส่งความรู้เหล่านี้ถึงมือถือทุกคนที่กด Subscribe ไว้ในทุกช่องทางนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ